สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่าน MR.PON คนเขื่องเมืองอุบลรายงานตัวครับผม ครับผมจากคลิปที่แล้วครับผมที่เดินทางเข้ามาสนามบิน O'Hare Airport ครับ อันนี้เป็นขากลับครับผม เป็น EP ที่ 2 เดินทางกลับแล้วครับ หลังจากส่งเพิ่นลงแล้ว แล้วก็เดินทางกลับ ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ไปครับ ชมบรรยากาศขากลับ ออกจากสนามบิน ก็สิวุ่นๆแหน่ยามมื้อเช้า เพราะว่าคนบางคนก็เดินทางมาจากหลายๆรัฐ แล้วเพิ่นก็ หรือว่าต่างเมืองมาลง เพิ่นก็เดินทางเข้าตัว เข้าดาวน์ทาวน์นะครับ บางคนก็มีการมีงานเนาะ เพิ่นไปทำงาน ช่วงวันทำงานเพิ่น บางคน อากาศหนาวคือเก่าล่ะครับ หนาวแล้วคือว่าน่ะ แต่ว่าขากลับนี่ รถติดครับผม คือมีปัญหานิดหน่อยมั้งข้างหน้า เห็นเพิ่นรายงานว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นข้างหน้า ผมก็เลยติดแง็กอยู่นี่ประมาณเกินครึ่งชั่วโมง ออกมาบ่ถึงนาทีซ้ำ ออกจากสนามบิน ค่อยไหลค่อยเคลื่อนไป ถนนสามเลนสี่เลนก็เต็ม เพราะว่ารถขาออกจากสนามบินนี่สิหลายแน่ เพราะว่าเพิ่นสิเข้าดาวน์ทาวน์ เข้าตัวเมือง บังเอิญมีอุบัติเหตุข้างหน้า ก็เลยติดอยู่นี่ใช้เวลาเดินทางกลับเป็นชั่วโมง ก็เลยตัดภาพบางภาพมาให้เบิ่งนะครับรถติด ครับก็ เบิ่ง ข้างทางไปนำมีรถไฟรถหยังเพิ่นแล่นนั่นล่ะเข้าในตัวเมือง ไปกลับไปกลับกันอยู่นี่รถไฟ ครับช่วงเช้าๆจั่งซี้นะครับก็ มี เครื่องบอกเครื่องบินเพิ่นมาลงนำนะครับช่วงเช้าๆทั้งขึ้นทั้งลงล่ะครับ รถไฟก็ น่าจะทุก15นาทีมั้งครับแล่น10นาที15นาทีแล่นกันไปกันมา เป็นปกติครับผม แต่ว่ารถติดรถเบี่ยงรถ ปาดหน้าปาดหลังล่ะครับต่างคนต่างรีบมั้งเบิ่งก็เขาเจ้ารีบก็ให้เพิ่นรีบให้เพิ่นฟ้าวไปก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเองบ่ได้รีบเร่งหยังนะครับก็เลย ไปเรื่อยๆนะครับ เข้าใจอยู่เวลา อุบัติเหตุจั่งซี้นะมัน ผู้เพิ่นมีธุระปะปังรีบนะปาดหน้าปาดหลังก็โอเค ว่ากันไปครับผมอภัยให้กันไปรีบก็รีบ ครับตาม ปกติแล้ว รถเลนขวาสุดนี่เพิ่นสิปิดไว้นะครับ ปิดไว้สำหรับเวลาฉุกเฉินจั่งซี้ล่ะรถ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานเพิ่นจะได้แล่นสะดวกนะครับเลนขวาเพิ่นสิ ปิดไว้ เวลามีอุบัติเหตุฉุกเฉินมันมีประโยชน์ตรงนี้ล่ะครับ ปิดไว้เลนหนึ่ง แต่ละฝั่งนะติดไว้เลนหนึ่งปิดไว้แล้วก็ เจ้าหน้าที่เพิ่นได้ แล่นไปทันการทัน ท่วงทีนะครับเห็นบ่สังเกตว่ารถฉุกเฉินไปแล้ว เพิ่นรีบไปข้างหน้าแล้วครับคือว่างเลนขวาคือปิดหนึ่งเลนไว้ ในกรณีฉุกเฉินมันสิมีประโยชน์แบบนี้ มันสิได้ไป ทันท่วงทีนะครับ ในการทำงานของเพิ่น นี่คือข้อดีของอย่างหนึ่งครับผมการปิดเลนไว้เลนหนึ่ง เลนขวา กากบาทสีแดงแล้วก็ ปิดเลนไว้เลย คือบ่ต้องไปแล่นนะครับถ้าเขามีกากบาทเลนหนึ่งไว้เราก็ บ่จำเป็นจะเข้าไปนะครับคือปล่อยให้ ให้ว่างไว้เลย เพราะว่ามันทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับ บางเทื่อเกิดอุบัติเหตุหนักๆจั่งซี้ ฉุกเฉินฉุกเฉินจั่งซี้ มันถึงความเป็นความตายจั่งซี้นะครับ มันก็มีประโยชน์แบบนี้ล่ะ ในการทำงานทำหยังของเจ้าหน้าที่เพิ่น เพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้เปิดหวอเปิดหยังเดะ เปิดไซเรนไซหยังเพิ่นบ่ได้เปิด บางเทื่อมีแต่เพียงเปิดไฟไซเรนกระพริบกระพริบกระพริบแค่นั้นเขาก็รู้แล้วนะครับ คือเพิ่นไปแล้ว บ่ต้องบีบแตรไล่กัน บ่ต้องอันนี้นะ เพิ่นไปตามเลนขวาที่เป็นเส้นทางที่เพิ่นปิดไว้นั่นล่ะ ได้ทันท่วงที บางคนก็เร่งรีบไปใช้เลนมั่งก็บ่ค่อยถูกปานใดเด้อครับเด้อ เฮ็ดแนวนั้น นี่บางเทื่อเครื่องบินก็มาแล้วครับ นี่ลงก็เก็บบรรยากาศ ถ่ายเอาเครื่องบิน รถไฟมั่ง คือติดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแหละครับ ผมติดอยู่นี่ เกินครึ่งชั่วโมง โอ้ย นี่คือถ่ายเครื่องบินกำลังลง กำลังขาลงนะ ช่วงนี้ตอนเช้า นี่กากบาทจั่งซี้นะ คือหนึ่งเลนเพิ่นปิดไว้แล้วนะ ข้างขวามือ ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นปฏิบัติงานได้เต็มที่ รถฉุกเฉินรถหยังที่เพิ่นไปเมื่อกี้นี่ล่ะ น่าสิดักอยู่ข้างหน้า อุบัติเหตุข้างหน้า นี่ก็ประโยชน์ของมันอย่างหนึ่ง บ่ถือว่าอันนี้ นี่ไปอีกแล้วนี่รถอุบัติเหตุไปอีกคันหนึ่ง รถฉุกเฉิน ครับผม อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหยังเด้อครับ ชมคลิปชมหยังไป ชมบรรยากาศไป ที่ติดนี่นะ เบิ่งเครื่องบินลง เบิ่งเครื่องหยังไป ครับ สิ่งที่ผมประทับใจเด้อครับ อยู่อเมริกาอีกอย่างหนึ่งคือ ระบบเซฟตี้นะครับ ระบบความปลอดภัยเพิ่น ผมใช้ชีวิตมาถือว่าประทับใจแฮง คือมันฉุกเฉินเร่งด่วนจั่งซี้ ทันท่วงทีเลยครับ ปั๊บเลย แบบว่าแต่มีการโทรเอิ้นหรือว่าติดต่อปุ๊บ แป๊บเดียวนะครับ ปู๊ดปู๊ดปู๊ดมาทันทีเลย นี่คือเป็นสิ่งที่ดีเลย เป็นสิ่งที่ประทับใจหลาย ผมมาใช้ชีวิตอยู่นี่นะ หลายๆเหตุการณ์ที่ผมเจอมา เร็วแรงนะครับ คือระบบเพิ่นดีนะ บอกง่ายๆซะ เราก็บ่อยากไปเปรียบเทียบเปรียบหยังกันหลายนะครับ ระบบดีระบบ จักเพิ่นวางแผนแนวใดใช้ระบบแนวใดนะครับก็ ไปศึกษาเอาเด้อครับ บ้านเมืองเราคือกันนั่นล่ะ มันมีหลายอย่างเป็นองค์ประกอบนะครับ ว่า เป็นหยังคือ รวดเร็วทันใจดีแท้นะครับ อันนี้มันรายละเอียดมันหลาย ใช้ระบบแนวใด รวมถึง ประชาชนต่างๆนะครับในประเทศเพิ่น ใช้ ชีวิต ปฏิบัติตัวแนวใดนะครับเคารพแบบใดเคารพสิทธิปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองแนวใดนะครับ มันมีส่วนนะครับ มันมีส่วน พฤติกรรมมันนะครับ คือ เป็นจั่งใด มันก็เลยเร็วนะครับนี่ถึงแล้วหม้องเกิดอุบัติเหตุ เจ้าหน้าที่เพิ่นมา ปุ๊บปั๊บทันทีเลยเป็นหยังจั่งซี้นะ บ่มีหยังหลายดอกครับคือ ว่าขอให้เป็นอุบัติเหตุบ่มีหยังขวางทางจราจรนี่ทันที ครับ พ้นจากนี้ไปก็แม่นเดินทางต่อครับผม อันนี้ยังบ่ออกจาก สนามบินเด้ครับนี่กำลัง ออกแล้วล่ะแต่ว่ากำลังสิเบี่ยงเข้าถนน ขากลับนะครับ เข้า Tollway ทางขากลับ ก็บ่มีรถมีหยังเดะข้างนอกเลยอุบัติเหตุมาก็บ่มีรถมีลาหยัง ถนนก็คู่ขนานกับรถไฟล่ะครับถนนเส้นนี้ เดี๋ยวผมสิหาทางเบี่ยงเข้า Tollway ทางกลับบ้านเจ้าของ ชมบรรยากาศไปครับผม ก็โล่งๆจั่งซี้ล่ะครับ แต่ว่าหม้องใดเกิดอุบัติเหตุก็ติดแหน่ติดอยู่ครึ่งชั่วโมงเกือบ 35 นาทีมั้งประมาณนั้น นี่ทางที่เข้าขึ้น Tollway เข้าเบี่ยงเข้า Tollway อันนี้เส้นอีกเส้นหนึ่งทางไปอีกเส้นหนึ่งครับผม294อันนี้ผมจะไป I-90 ผมต้องเบี่ยงอ้อมอีกเส้นหนึ่ง294ไปอีกทางหนึ่ง นี่ผมต้องวนไปลง เส้น 90 ครับผม I-90 ขากลับนี่ผมจะกลับทางออกไปทาง West นะครับ ทางทิศตะวันตก ทางที่เป็นทางกลับ เส้น Tollway เส้น 90 นี่ยิงยาวไปพู้นแล้ว ฮอดรัฐวิสคอนซินพู้น จะไปทาง West เข้าวิสคอนซิน อีกรัฐหนึ่งเป็นรัฐติดกันกับรัฐอิลลินอยส์ครับผม เขตต่อกันเลย ก็ห่างจากที่ผมอยู่ เขตแดนต่อกันติดกัน ติดกับวิสคอนซิน จากที่ผมอยู่ก็ประมาณ 35 นาทีครับผม ก็ถึง border คือเขตแดนติดรัฐ อันนี้เข้า I-90 แล้วครับ คือเข้าเส้น I-90 ไปทาง West ยิงยาวแล้วครับบาดนี้ ใช้เวลาประมาณ ออกจากนี้ไปประมาณ 20 นาที เป็น Tollway 20 นาทีก็ถึงที่จุดหมายปลายทางครับผม บ่ติดปานใดหรอก รถสะดวกสบาย ตอนนี้ตอนเช้า ขาออก ครับ สบายสบาย ชมบรรยากาศไปนำครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ชมถ่ายบรรยากาศต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว เป็นคลิปขากลับครับผม เรื่อง Tollway นี่ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมขอเพิ่มเติมนิดนึง ที่ผมให้รายละเอียดไปนี่มันเกี่ยวกับการชำระค่าผ่านทางผ่านหยังนะครับ ที่ผมเว้าไปนั่นคือมันเป็นเฉพาะรัฐเด้อครับเด้อ แต่ละรัฐนี่บ่คือกันเด้อ ที่รายละเอียดที่ผมให้ไปนะ อันนี้มันเป็นรัฐอิลลินอยส์ มันก็มีระเบียบการชำระเงินการแบบนี้ของประจำรัฐนะครับ ผมบ่ได้หมายถึง ผมขอเพิ่มเติมคือบ่ได้หมายถึงทุกรัฐนะครับ วิธีการต่างๆนะครับ อันนี้เป็น Tollway ของ Illinois Tollway นะครับ คือชำระแบบใดวิธีใด มีสองสามวิธี ตามที่ให้ไปแล้วครับ มี รายละเอียดที่เคยบอกไปมี
ครับ
เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนะครับ
ถ้าบ่ได้จ่าย Tollway นะครับ ตอนไปนี่ก็เพิ่นมีเวลาให้ 14 มื้อเด้อครับเด้อ ขอแก้ไขเพิ่มเติมครับผม up to 14 day unpaid tollway โอเค ขอ Update เพิ่มเติม แล้วก็ขอ Update ครับส่วนราคาหรือ rate ปีหน้านะครับเด้อเพิ่นเริ่มปีหน้าเพิ่นสิปรับ rate ใหม่ ราคาปรับเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามราคาที่ผมสิขึ้นให้นั่นล่ะครับผม ปีหน้าเพิ่นสิเริ่มใหม่ เก็บอาจเพิ่มขึ้นนะครับก็เบิ่งรายละเอียดตามนั้นล่ะครับผม สรุปคือ ปีหน้า 2025 2025นะครับเด้อค่าชำระค่าผ่านทาง Tollway อยู่อิลลินอยส์นี่เพิ่นสิปรับขึ้นนะครับ rate ใหม่ rate ใหม่นะครับค่าชำระผ่านทาง เริ่มปีหน้าเด้อครับเด้อก็สิประมาณนี้ล่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ Update นิดๆหน่อยๆข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับ Tollway อยู่รัฐอิลลินอยส์นะครับเด้อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อครับเด้อขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามครับผม เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอขอบคุณมาก สวัสดีครับ